การเข้าทำเกมรุกของ FUTSAL ในรูปแบบที่ 2 นะครับ ในกรณีที่เรายืน 3-1 ผู้สู้สีแดงยืน 2-2 และเปลี่ยนเป็นเดิน press ตัว Y นะครับ เบอร์ 8 ให้บอลจะฝั่งไหนก็ได้นะครับ เหมือนกัน ปั้งปุ๊บ เบอร์ 11 เข้าร่วมเล่นกลาง เบอร์ 8 เบ้ตัว เบอร์ 10 เลื่อนลงมานะครับเลื่อนบอลหนีลงมาเพื่อเปิดพื้นที่ว่างเล่น เบอร์ 8 ผู้สู้เข้าบล็อก เข้าเดินบีบนะครับ เบอร์ 9 เข้ามาร่วมเล่นนะครับ กลายเป็นโดนบีบ 3 ตัวแล้ว <coughs> นะครับ เบอร์ 10 ให้บอลเลยครับ ช่วงระหว่างนี้จะมีการเปลี่ยนตัว 2 ตำแหน่งครับ เบอร์ 10 ให้บอลปั้งปุ๊บ หรือตรงนี้ถ้าเรากลางปิดไม่ดีเราสามารถให้กลางได้เลย แต่ในกรณีนี้เราจะให้เบอร์ 11 เบ้ตัวออกระหว่างปั้งปุ๊บ เบ้ตัวออก ปั้งปุ๊บนะครับ 11 เบ้ออกนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะวิ่งถอยตาม ตรงกลางจะเปิด เพราะตัวใครตัวมันนะครับ เป็นแมนแมน เบอร์ 9 จะร่วมเล่น เบอร์ 11 ตามมา อาจจะได้พิงนะครับ รับบอลพิง วิ่งทะแยงไป เข้า support กลางนะครับ ตัวนี้จะพลิกยิงเองก็ได้ จะ one two ส่งให้เบอร์ 8 ก็ได้ เบอร์ 11 เข้าเสา 2 พาสบอล เวียงเสา 2 เป็นประตูได้ หรืออีกแบบหนึ่ง เบอร์ 9 ตามเบอร์ 11 นะครับ เข้าไป ถ้ามันเกิดลาย สามารถแทงได้ เบอร์ 8 สามารถเข้าเสาได้ หรือดูผู้เกมรับที่ถอยมานะครับ ถ้าเข้าไปหาเบอร์ 8 เนี่ย เราเบอร์ 9 สามารถเข้าวิ่งเข้าไปทำได้นะครับ วิ่งยิงประตูนะครับ นี่คือเกมรับอีกรูปแบบหนึ่งเกมรุกอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองไว้ปรับใช้กันดูนะครับ